ขอเชิญเข้าสู่รายการพอดแคสต์เล่าเรื่องพุทธ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เออหลายคนอาจจะรู้สึกหรือว่าสังเกตเห็นกันบ่อยขึ้นนะคะ
ครับ
คือเรื่องของคำพูดคำจา การแสดงออกที่บางทีก็ฟังดูแรงๆ กระทบกระทั่งหรือเออถึงขั้นที่เรียกว่าหยาบคายเลยก็มี
อืม ครับ
ไม่ว่าจะในจอทีวีที่บางทีเราเห็นคนดังใช้คำพูดกันแบบถึงเนื้อถึงตัวเลย
ครับ เห็นบ่อยขึ้นนะ
ใช่ค่ะ หรือในโลกโซเชียลนี่โอ้โห เต็มไปด้วยคอมเมนต์หลากหลายรูปแบบเลย ประเด็นสำคัญที่เราอยากชวนคุยกันวันนี้ก็คือ ในมุมมองของพุทธศาสนา อะไรคือสิ่งที่ตัดสินว่าคำพูดนั้นหยาบจริง ๆ มันใช่แค่ตัวคำศัพท์ที่เราได้ยิน หรือว่ามีอะไรที่มันเอ่อลึกซึ้งกว่านั้นซ่อนอยู่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับคำว่าหยาบคายเนี่ยเป็นเรื่องที่มองได้หลายมุมจริง ๆ ครับ แต่ละคนแต่ละสังคมก็มีเส้นแบ่งที่ต่างกันไป อย่างเพื่อนที่สนิทกันมากๆ เนี่ย อาจจะเรียกกูมึงกันเป็นปกติเลย
ค่ะ
ก็ไม่รู้สึกว่ามันหยาบอะไรเลยนะ แต่พอคำเดียวกันเนี้ยเนี่ยหลุดไปอยู่ในวงสนทนาอื่น หรือว่าในพื้นที่สาธารณะ คนฟังก็อาจจะรู้สึกต่างออกไปเลย
อ๋อค่ะ
ครับ อาจจะมองว่าไม่สุภาพไม่ให้เกียรติกันอะไรแบบนี้ครับ
จริงด้วยค่ะ หรืออย่างคำบางคำที่เราเห็นในเน็ตบ่อยๆ อย่างเช่นคำว่าเหี้ย
ครับ
หรือคำเลี่ยงๆอย่างสัตว์สแรดเนี่ยก็ดูเหมือนคนจะเริ่มชินๆกันมากขึ้นนะคะ
อืม ใช่ครับ
แต่ที่น่าสนใจคือมันไม่ใช่แค่คำพูดอย่างเดียวใช่ไหมคะที่ถือว่าหยาบได้
ถูกต้องครับ ความหยาบคายในทางพุทธที่เรียกว่าผรุสวาทเนี่ยนะครับ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่คำศัพท์หยาบๆเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงกิริยาท่าทาง น้ำเสียง หรือแม้แต่การแสดงออกที่มันส่อถึงความดูถูก เหยียดหยาม ไม่ให้เกียรติกัน
อ๋อ อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
อย่างการพูดกระโชกโคกฮากใส่ การตะคอกเสียงดัง ๆ หรือการกระแทกเข้าของใส่อย่างที่เราอาจจะเคยเห็นในรายการแข่งขันบางประเภท
อ๋อ ค่ะค่ะ นึกออกเลยค่ะ พวกรายการเชฟ
ใช่ครับ พวกนี้ก็เข้าข่ายความหยาบคายได้เหมือนกัน คือมันเกิดจากจิตใจที่ไม่ดีนะครับ
แล้วทำไมเราถึงรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันดูเหมือนจะแพร่หลาย หรือว่าแสดงออกกันง่ายขึ้นในยุคนี้ล่ะคะ มันเป็นเพราะอะไรกันแน่ ความเครียดที่มากขึ้น หรือว่าสังคมมันเปลี่ยนไป
ก็มีคำอธิบายจากหลายมุมมองนะครับ ถ้ามองทางจิตวิทยาก็อาจจะเกี่ยวกับพวกกลไกป้องกันตัว คือในสังคมเมืองเราเจอคนแปลกหน้าเยอะ มันก็เกิดความระแวงกันได้ง่าย
อืม
หรืออาจจะเกิดจากความเครียดที่สะสมในชีวิตประจำวัน ทั้งเรื่องงานเรื่องครอบครัว พอจัดการไม่ได้ดีก็อาจจะระเบิดออกมา เป็นการแสดงออกที่ไม่เหมาะสม
ค่ะ
หรือบางทีก็อาจจะเกี่ยวกับเอ่อการเลี้ยงดูที่อาจจะทำให้รู้สึกว่าตัวเองสำคัญต้องได้ดั่งใจเสมอ หรือแม้กระทั่งความรู้สึกไม่มั่นคงข้างในลึกๆนะครับ ที่ทำให้ต้องแสดงความแข็งกร้าวออกมาเพื่อปกป้องตัวเอง
มีข้อมูลที่น่าสนใจมากจากงานวิจัยชิ้นหนึ่งค่ะ เขาบอกว่าความหยาบคายเนี่ยมันติดต่อกันได้
อ๋อครับครับ
เหมือนไข้หวัดเลยนะคะ
ใช่ครับ มีการทดลองที่ชัดเจนเลยครับ เขาให้คนกลุ่มหนึ่งดูวิดีโอที่มีคนแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวหยาบคายใส่กัน
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นให้ลองตอบอีเมลลูกค้าดู
ค่ะ แล้วผลเป็นยังไงคะ
ผลก็คือกลุ่มที่เพิ่งดูวิดีโอนั้นมา มีแนวโน้มจะใช้ภาษาแล้วก็น้ำเสียงในอีเมลที่เอ่อแข็งกระด้างกว่า หรือส่ออารมณ์เสียมากกว่ากลุ่มที่ไม่ได้ดู
โอ้โห
มันเหมือนกับว่าการที่เราได้รับประสบการณ์หรือเห็นพฤติกรรมที่ไม่ดีเนี่ย มันส่งผลต่อพฤติกรรมของเราตามไปด้วยแบบไม่รู้ตัวเลย เหมือนเราซึมซับเข้ามา
แปลว่าถ้าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เจอแต่คนพูดจาไม่ดีใส่กันบ่อยๆ เราก็มีสิทธิ์จะเผลอทำแบบนั้นตามไปด้วยเหรอคะ
มีโอกาสสูงครับ
ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะในที่ทำงาน
ใช่ครับ ผลกระทบในที่ทำงานนี้ชัดเจนมากครับ มีงานวิจัยยืนยันเลยว่า พนักงานที่ต้องเจอกับพฤติกรรมหยาบคายบ่อยๆ เนี่ย จะรู้สึกแย่ ไม่อยากทำงาน ความตั้งใจมันลดลง
อืม
ประสิทธิภาพงานก็ต่ำลงตามไปด้วย แล้วลองคิดดูนะครับว่า ถ้าพนักงานคนนั้นเผลอไปแสดงกิริยาหรือพูดจาไม่ดีใส่ลูกค้าเขาล่ะ
โอ้โห แย่เลยนะคะ
ผลเสียมันจะร้ายแรงขนาดไหน ไม่ใช่แค่ลูกค้าคนนั้นจะไม่กลับมาใช้บริการอีก แต่ยังอาจจะเอาไปบอกต่อทำให้เสียภาพลักษณ์องค์กรไปเลย
อืม จริงค่ะ
ซึ่งเรื่องภาพลักษณ์องค์กรนี่มันสร้างยากแต่เสียหายง่ายมาก ๆ เลยครับ
ความเสียหายในโลกความเป็นจริงแบบนี้ ยิ่งทำให้เห็นความสำคัญของการสื่อสารอย่างมีสติเลยนะคะ
ครับผม
ซึ่งก็น่าสนใจว่าในทางพุทธศาสนาเองก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มานานแล้วเหมือนกัน โดยเฉพาะในเรื่องศีลข้อที่ สี่ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ศีลห้านี่เป็นพื้นฐานการดำเนินชีวิตของชาวพุทธอยู่แล้ว ซึ่งข้อที่ สี่ ก็คือ มุสาวาทา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ แต่คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจความหมายแค่ว่า ห้ามพูดโกหก ห้ามพูดเท็จ หรือคือมุสาเท่านั้น
ใช่เลยค่ะ ดิฉันก็เข้าใจแบบนั้นมาตลอดเลย
แต่จริง ๆ แล้วขอบเขตของศีลข้อที่ สี่ เนี่ยกว้างกว่านั้นครับ นอกจากมุสาหรือการพูดเท็จแล้ว ยังครอบคลุมวจีกรรม คือการกระทำทางวาจาที่ไม่ดีอีก สาม อย่างด้วยนะครับ
มีอะไรบ้างคะ
ก็จะมี หนึ่ง. ปิสุนวาจา คือการพูดส่อเสียด ยุยงให้คนอื่นเขาแตกแยกกัน สอง. สัมภปลาปะ อันนี้คือการพูดเพ้อเจ้อไร้สาระหาประโยชน์ไม่ได้ และ สาม ก็คือผรุสวาจา คือการพูดคำหยาบหรือวาจาที่ทิ่มแทงใจผู้อื่น ซึ่งวันนี้เราจะเน้นไปที่ประเด็นผรุสวาจาหรือคำหยาบนี้กันเป็นหลักครับ
โห กว้างมากจริงๆค่ะ แปลว่าถึงเราไม่ได้โกหก แต่ถ้าไปพูดนินทาให้คนทะเลาะกัน หรือพูดคำหยาบ ก็อาจจะเข้าข่ายผิดศีลข้อนี้ได้โดยไม่รู้ตัวเลยสิคะ
ใช่ครับ มีโอกาสเป็นไปได้ครับ
แล้วหลักเกณฑ์ในการตัดสินว่า แค่ไหนถึงเรียกว่าผรุสวาจา ในทางพุทธล่ะคะ มันอยู่ที่ตัวคำพูดหรือว่ามีอะไรมากกว่านั้น
นี่คือหัวใจสำคัญเลยครับ ในมุมมองทางพุทธเนี่ย การจะตัดสินว่าวาจาใดเป็นผรุสวาจาที่เป็นโทษหรือไม่นั้น ไม่ได้ดูที่คำศัพท์ที่เลือกใช้เป็นหลักเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ให้น้ำหนักไปที่จิต หรือเจตนาของผู้พูดเป็นสำคัญที่สุด
เจตนาของผู้พูด หมายความว่ายังไงคะ พอจะอธิบายให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมคะ
ได้ครับ ตามหลักการที่อธิบายไว้ในคัมภีร์นะครับ การที่คำพูดหนึ่งๆจะเข้าข่ายเป็นผรุสวาจาที่เป็นอกุศลกรรมเนี่ย ต้องมีองค์ประกอบสำคัญ สาม อย่างเกิดขึ้นพร้อมกัน คือ หนึ่ง ต้องมีอโกสิตโพปโร ก็คือมีบุคคลเป้าหมายที่เราตั้งใจจะด่าว่าร้ายหรือตำหนิเขา
ค่ะ
สอง ต้องมีกุปิตจิตต่ำคือในขณะที่พูดนั้น จิตใจเราต้องขุ่นมัว โกรธเคือง หรือมีเจตนามุ่งร้ายต่อเขาจริง
อ๋อ คือมีจิตโกรธ
ๆ ใช่ครับ จิตเป็นโทสะ และ สาม ต้องมีอโกสนา คือการกล่าววาจานั้นๆออกไปจริง ๆ ถ้าครบทั้ง สาม ข้อนี้จึงจะถือว่าเป็นผรุสวาจาที่ผิดศีลครับ เพราะมันเกิดจากจิตที่เป็นอกุศล คือโทสะนั่นเอง
อืม เข้าใจแล้วค่ะ งั้นลองยกตัวอย่างเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างหน่อยได้ไหมคะ จะได้ชัดขึ้น
ได้เลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ กรณีแรกคำพูดดูสุภาพแต่เจตนาร้าย
ค่ะ
สมมุติเราเลือกใช้คำที่สังคมมองว่าสุภาพมาก เช่นเรียกคุณ มีครับค่ะ ต่อท้าย น้ำเสียงก็ดูปกติ แต่ลึกๆในใจเราตอนนั้นเนี่ยกำลังเดือดปุดๆเลย มีความโกรธ ความไม่พอใจ แล้วเราก็พูดออกไปด้วยเจตนาที่จะเสียดสี ประชดประชัน หรือทำให้เขาเจ็บใจ
อืม
แบบนี้เนี่ยแม้เปลือกนอกคำพูดจะดูดี แต่เพราะจิตมันหยาบด้วยความโกรธ ก็ถือว่าเป็นผรุสวาจาตามหลักพุทธนะครับ
อ๋อ ถึงคำจะสุภาพแต่ถ้าใจเราแย่ก็ถือว่าหยาบได้
ถูกต้องครับ ทีนี้มาดูกรณีที่สองคำพูดอาจฟังดูไม่สุภาพ แต่เจตนาดี
ค่ะ
อันนี้จะตรงกันข้ามกันเลย สมมติเป็นพ่อแม่ที่เห็นลูกกำลังจะทำอะไรอันตราย เลยอาจจะตะคอก หรือใช้คำที่ฟังดูแรงๆ เพื่อดึงสติลูกด้วยความเป็นห่วงจริงๆ
อืม
หรือครูอาจารย์ที่ตำหนิศิษย์อย่างตรงไปตรงมา อาจจะใช้คำพูดที่ฟังดูไม่ค่อยรื่นหูนักในยุคนี้ แต่ทำด้วยความเมตตาอยากให้ศิษย์ได้คิด ได้ปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นจริงๆ
ค่ะ
ในกรณีเหล่านี้ แม้คำพูดภายนอกอาจจะฟังดูแรง แต่ถ้าจิตของผู้พูดได้ประกอบด้วยความโกรธแค้นหรือคิดร้าย แต่ทำด้วยความเมตตากรุณาหรือความปรารถนาดี ก็ไม่ถือว่าเป็นผรุสวาจาที่เป็นบาปครับ เพราะจิตไม่ได้หยาบ
อ๋อ พอจะเข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเคยได้ยินเรื่องเล่าทำนองว่า แม่ด่าลูกแรงๆ เพราะเป็นห่วงสุดหัวใจ แล้วพอเกิดเรื่องร้ายลูกกลับรอดมาได้เพราะระลึกถึงเจตนาดีของแม่
ใช่ครับครับ
หรือเรื่องที่ครูบาอาจารย์ดุศิษย์ด้วยเมตตา ก็ไม่ถือเป็นกรรมชั่ว
ใช่ครับ หลักการเดียวกันเลย คือดูที่เจตนาและความรู้สึกในใจเป็นสำคัญ มีกรณีศึกษาที่ชัดเจนมากๆในพระไตรปิฎกเลยครับ คือเรื่องของพระปิลินทวัชชะ
ค่ะ ท่านเป็นใครหรอคะ
ท่านเป็นพระอรหันต์แล้วนะครับ แต่ท่านมีความเคยชินติดตัวมาจากอดีตชาติ คือเคยเกิดเป็นพราหมณ์ติดต่อกันมานาน ทำให้ท่านมักจะเผลอทักทายคนอื่นด้วยคำว่า วสลี
วสลี แปลว่าอะไรคะ
แปลประมาณว่า ไอ้ถ่อย หรือคนถ่อยนะครับ ท่านติดปากแบบนั้นอยู่เป็นประจำ
อ้าว เป็นพระอรหันต์แล้วแต่เรียกคนอื่นว่าคนถ่อย แบบนี้ไม่ผิดเหรอคะ ฟังดูแย่มากเลย
เป็นคำถามที่น่าสนใจครับ แต่พระพุทธเจ้าทรงวินิจฉัยว่าไม่ผิดครับ
เอาเหรอคะ ทำไมล่ะคะ
เหตุผลก็คือ แม้คำว่าคนถ่อย จะเป็นคำที่ไม่น่าฟังเลย แต่พระปิลินทวัชชะ ท่านไม่ได้กล่าวออกมาด้วยจิตที่คิดร้าย หรือมีความโกรธเคือง คือมีโทสะเจือปนอยู่เลยแม้แต่น้อย
อ๋อ
เพราะท่านเป็นพระอรหันต์ดับกิเลสเหล่านั้นหมดสิ้นแล้ว การพูดแบบนั้นมันเป็นเพียงความเคยชิน หรือที่เรียกว่าวาสนาที่ติดมาจากอดีตชาตินะครับ
อ๋อ เป็นความเคยชินเฉยๆ
ใช่ครับ จิตของท่านในขณะที่พูดเป็นกริยาจิต คือจิตที่เป็นกลางๆของพระอรหันต์ไม่ใช่ทางกุศลหรืออกุศล ดังนั้นจึงไม่จัดเป็นผรุสวาจาที่เป็นบาป นี่เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นชัดเจนมากว่า พุทธศาสนามองลึกลงไปถึงสภาพจิตที่เป็นตัวขับเคลื่อนคำพูดจริง
กระจ่างเลยค่ะทีนี้ แสดงว่าหัวใจหลักคือจิตที่อยู่เบื้องหลังคำพูดนั่นเอง
ๆ ครับผม
งั้นขอถามคำญาติฮิตที่ถกเถียงกันบ่อยในสังคมไทย อย่างคำว่ากูกับมึงหน่อยค่ะ สองคำนี้ในมุมมองพุทธถือว่าเป็นผรุสวาจาไหมคะ
ก็ต้องกลับไปใช้หลักการเดิมเลยครับ คือพิจารณาที่เจตนาเป็นสำคัญ อันดับแรกต้องเข้าใจบริบททางประวัติศาสตร์และสังคมก่อนนะครับ ในอดีต อย่างสมัยพ่อขุนรามคำแหง กูกับมึงก็เป็นคำสรรพนามบุรุษที่หนึ่งและสองที่ใช้กันทั่วไป
ค่ะ
ไม่ได้มีความหมายแฝงในทางลบเหมือนปัจจุบัน หรือแม้แต่ในยุคนี้เองก็ตาม ในบางพื้นที่หรือในกลุ่มเพื่อนที่สนิทกันมากๆ เขาก็ยังใช้คำเหล่านี้พูดคุยกันเป็นปกติวิสัยอยู่
อืม ใช่ค่ะ เพื่อนๆก็ใช้กัน
ดังนั้นถ้าใช้ในบริบทเหล่านั้น หรือพูดกับเพื่อนสนิท โดยที่ในใจผู้พูดไม่ได้มีความรู้สึกโกรธแค้น ดูถูก เหยียดหยาม หรือต้องการกดขี่อีกฝ่ายเลย ก็ยังไม่ถือว่าเป็นผรุสวาจาที่เป็นอกุศลกรรมโดยตรงครับ เพราะจิตไม่ได้หยาบด้วยโทสะ
แต่ฟังดูเหมือนจะมีแต่นะคะ คือถึงเจตนาเราจะไม่ได้ร้าย แต่ในสังคมส่วนใหญ่ปัจจุบัน การใช้คำว่ากู มึง กับคนทั่วไปหรือในที่สาธารณะ มันก็ฟังดูไม่สุภาพอยู่ดี แบบนี้เราควรจะมองยังไงดีคะ
ถูกต้องครับ นี่คือแต่ที่สำคัญมาก ถึงแม้ตามหลักเรื่องเจตนาล้วนๆอาจจะไม่ผิดบาปโดยตรง ถ้าใจเราไม่ได้คิดร้าย แต่เราก็ต้องคำนึงถึงกาลเทศะและบรรทัดฐานทางสังคมในปัจจุบันด้วย
อ๋อค่ะ
ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่า ในสังคมวงกว้างตอนนี้คำว่ากู มึง ถูกรับรู้และตีความว่าเป็นคำที่ไม่สุภาพ การที่เราเลือกที่จะหลีกเลี่ยงการใช้คำเหล่านี้ ในสถานการณ์ที่ไม่เหมาะสม เช่น การพูดคุยในที่ทำงาน กับผู้ใหญ่ หรือกับคนที่เราไม่ได้สนิทสนมคุ้นเคยเนี่ย ย่อมเป็นการแสดงความเคารพต่อผู้อื่น และเป็นการให้เกียรติบรรทัดฐานของสังคมนั้นๆ ด้วยครับ
เหมือนกับว่าเป็นการฝึกตัวเองให้รู้จักเลือกใช้คำพูดที่เหมาะสมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เป็นการฝึกปิยวาจา หรือวาจาที่อ่อนหวาน น่ารัก น่าฟัง ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของการขัดเกลาตนเองตามแนวทางพุทธศาสนา เพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง แล้วก็ลดโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้ง หรือความไม่สบายใจกันโดยไม่จำเป็น
อืม ค่ะ
ถึงแม้ใจเราจะบริสุทธิ์ แต่การเลือกใช้คำพูดที่สังคมส่วนใหญ่ยอมรับว่าสุภาพก็ย่อมดีกว่า และสร้างบรรยากาศที่ดีกว่าเสมอครับ
สรุปได้ชัดเจนเลยค่ะว่าการพูดจาไม่ดีโดยเฉพาะผรุสวาจาที่เกิดจากใจที่ขุ่นมัวโกรธแค้นเนี่ย ต้นตอหลักๆก็คือโทสะหรือความโกรธในใจเรานี่เองนะคะ
ถูกต้องครับ และผลกระทบของการพูดด้วยอกุศลจิต ไม่ว่าจะเป็นคำหยาบผรุสวาจา คำส่อเสียด ปิสุณวาจา คำโกหก มุสา หรือคำเพ้อเจ้อสัมภปลาปะ ล้วนมีอยู่จริงตามหลักของกรรมนะครับ มาสร้างความขัดแย้ง ความทุกข์ใจให้ทั้งตัวเองและคนอื่น เป็นการสร้างวจีกรรมหรือกรรมทางวาจาที่ไม่ดี
ค่ะ
ซึ่งกรรมเหล่านี้ก็จะเป็นเหมือนอุปสรรค ขัดขวางความเจริญก้าวหน้าในชีวิต ทั้งทางโลกและทางธรรม และอาจจะส่งผลให้ต้องไปรับทุกข์ในภพภูมิที่ไม่ดีในอนาคตได้ด้วยครับ
ฟังดูแล้วการเผลอพูดอะไรไม่ดีออกไปนี่มีผลตามมาไม่น้อยเลยนะคะ
ครับผม
แล้วเราในฐานะคนธรรมดาจะฝึกฝนตัวเองให้ลดละการพูดจาแบบนี้ได้อย่างไรบ้างคะ
มีแนวทางที่สามารถฝึกฝนได้ในชีวิตประจำวันหลายอย่างเลยครับ อันดับแรกและสำคัญมากๆเลยคือการฝึกสติครับ
ฝึกสติ
ใช่ครับ คือการหัดรู้เท่าทันอารมณ์ความคิดของตัวเอง โดยเฉพาะเวลาที่ความโกรธ ความไม่พอใจ หรือความคิดในแง่ลบมันผุดขึ้นมาในใจ ให้รู้ทันก่อนที่มันจะถูกปรุงแต่งจนกลายเป็นคำพูดหรือการกระทำที่ไม่ดีออกไป
ค่ะ
ควบคู่กันไปก็คือ การพิจารณาจิตก่อนจะพูดอะไรออกไป ลองหยุดถามตัวเองสักนิดว่า เรากำลังจะพูดด้วยเจตนาอะไร พูดเพราะโกรธ เพราะอยากเอาชนะ หรือพูดเพราะอยากช่วยเหลือ อยากให้เกิดความเข้าใจที่ดี การตรวจสอบเจตนาบ่อยๆ จะช่วยให้เรายั้งคิดครับ
อืม การตรวจสอบเจตนา
ครับ จากนั้นก็คือการเลือกใช้คำพูดอย่างมีสติ พยายามฝึกใช้วาจาที่อ่อนโยน สุภาพ เลือกคำที่สร้างสรรค์เหมาะสมกับสถานการณ์และบุคคลที่เราคุยด้วย ลองเริ่มจากการสังเกตคำพูดติดปากของเราก็ได้ครับ ถ้ามีคำไหนที่หยาบคาย ก็พยายามลดละ หรือหาคำอื่นที่สุภาพกว่ามาใช้แทน
ค่ะ
และสิ่งที่จะช่วยได้อย่างยั่งยืนก็คือ การพัฒนาคุณธรรมในใจ โดยเฉพาะการเจริญเมตตา คือความรักความปรารถนาดีต่อผู้อื่น และกรุณา คือความสงสารอยากช่วยเหลือให้เขาพ้นทุกข์
เมตตากรุณา
ครับ เมื่อเรามีเมตตากรุณาเป็นพื้นฐานในใจ ความโกรธหรือโทสะ มันก็จะลดน้อยลงไปเองโดยธรรมชาติ การพูดจาที่ดีที่อ่อนโยน มันก็จะออกมาจากใจจริง ๆ ไม่ใช่แค่การฝืนทำ และในท้ายที่สุดนะครับ วาจาที่ถือว่าประเสริฐและเป็นเลิศที่สุดในทางพุทธศาสนา ก็คือการกล่าวธรรมะ กล่าวความจริงที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตนำไปสู่ความเข้าใจที่ถูกต้อง และเป็นไปเพื่อความสงบสุข หรือการพ้นทุกข์นั่นเองครับ
ขอบคุณมากค่ะ ได้ความรู้ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นเยอะเลยค่ะ สรุปแล้วในมุมมองของพุทธศาสนานะคะ การจะบอกว่าคำพูดไหนหยาบหรือเป็นผรุสวาจาที่ไม่ดีนั้น ไม่ได้ตัดสินกันแค่เปลือกนอกที่ตัวคำศัพท์เท่านั้น แต่ต้องมองลึกลงไปถึงเจตนาและสภาพจิตใจของผู้พูดเป็นสำคัญที่สุด
ครับผม
ถ้าพูดด้วยใจที่โกรธแค้น คิดร้าย ต่อให้ใช้คำสุภาพแค่ไหน ก็ถือว่าจิตหยาบและเป็นผรุสวาจาได้
ครับ
ในทางกลับกัน ถ้าพูดด้วยใจเมตตาปรารถนาดี แม้คำพูดอาจจะฟังดูตรงไปตรงมา หรืออาจจะไม่รื่นหูนักในยุคนี้ แต่ถ้าจิตไม่ได้มีโทสะ ก็ไม่ถือเป็นผรุสวาจาโดยตรง
อืม ครับ
อย่างไรก็ตาม การคำนึงถึงกาลเทศะ และบรรทัดฐานสังคม ในการเลือกใช้คำพูดก็ยังเป็นสิ่งสำคัญในการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขนะคะ
ใช่ครับ สำคัญมากครับ
การฝึกฝนตนเองให้มีสติ รู้ทันอารมณ์ ตรวจสอบเจตนา และพยายามเลือกใช้วาจาที่เกิดจากกุศลจิต คือความเมตตา ความปรารถนาดี และเป็นประโยชน์ ย่อมนำมาซึ่งความสุข และความเจริญทั้งต่อตนเองและคนรอบข้างนะคะ